เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฉันอยู่
อยู่ที่พักที่ไหน
ที่ ไม่รู้อะครับ
<laughs> สวรรค์บูติกรีสอร์ทที่หัวหินนะครับ
ใช่ มีสระน้ำเลยครับ
เมื่อวานฉันได้เล่นน้ำไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำมันจะลึกสุดอยู่แค่1.50 เมตรนะคะ แล้วก็มีเป็นในบ่อเดียวกันเนี่ย มันจะมีระยะ1.50 เมตร 1 เมตร แล้วก็1.20 เมตร น้องชาญเล่นตรงไหนของสระน้ำอะครับ
ถ้าเล่นลงบ่อเด็กครับบ่อเล็กๆนั้นนะครับ
อ๋อ แล้วตรงนี้มีอะไรน่าสนใจอีกคะ พาไปดูหน่อยครับ
มันเป็นแบบน้ำตื้นนะครับ
อ๋อ
แบบน้ำตื้นๆ
<laughs> อันนี้เป็นสระน้ำเกลือนะคะ สวัสดีค่ะพี่เค้ก ที่นี่มี สนามเด็กเล่นเป็นบ่อทรายใช่ไหมชานพาไปดูหน่อยสิครับ เป็นที่พักที่เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีที่เล่น ของเด็กเยอะอะค่ะ นี่อันนี้เป็นบ่อทรายนะคะ น่าเล่นไหมครับชาน น่าเล่นนะครับป่ะ
อยากไปเล่นน้ำหน่อย
ลองรอกายลงมาก่อน วันนี้ชานพาเพื่อนมาด้วยนะครับ น้องกาย แต่น้องกายยังไม่ลงมา
มองเจอจริงๆ
โอเค ป่ะ ชานไปหาน้องกายก่อนครับ นี่บรรยากาศทั่วๆไป เป็นรีสอร์ทไม่ใหญ่มากค่ะ แต่น่ารักดีค่ะ ไปกินข้าวกัน ไปหากายกินข้าวเสร็จแล้วก็ชวนกายมาเล่นน้ำพร้อมกัน มาเร็วๆครับ
หนูไม่อยากกินข้าวอ่ะ หนูจะกินขนมหนูไม่ชอบกินข้าว หนูจะกินขนม หนูอยากกิน ขนมไม่ชอบกินข้าว
ชานจะพาไปกินข้าวแล้วนะครับ ไหนห้องไหนชานห้องกินข้าวอ่ะ โอเคไปเลย ที่พักสวยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ นี่อาหารเช้า ช่วยกายอยู่ไหนนะ หาเพื่อนชานก่อน หาเพื่อนชานก่อน ไข่ดาว โอ้ยมีเซตนี่ชุดอาหารของเด็กด้วยนะคะ อ่ะ นี่แก้วน้ำชามาดูแก้วน้ำเร็ว มีของเด็กเลยอ่ะ มีมิกกี้เมาส์กับ อ้อพ่อเลือกโดเรมอนให้เป็นน้ำส้ม ไปอ่ะน้ำส้มถือแก้วน้ำส้มมาครับ มาเลยครับ ชานกินอะไรครับ อ่ะชานนั่งรอก่อนชานนั่งรอตรงนี้ก่อนเร็ว
แม่ครับ
นี่มีมุมกาแฟ
หนูอยากกินอันนั้นนะครับ
โอเคไปดู นี่อะไรอะซีเรียลกินซีเรียลหรือปลาท่องโกะคะ จานมาไปหยิบจานของตัวเองก่อนที่พ่อนี่ ไหนได้อะไรอะไรครับโดเรมอน ดีเนาะ นี่ คือมันเป็นรีสอร์ทที่เหมาะกับ ครอบครัวกับเด็กเล็กๆจริงๆค่ะเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ทุกอย่างของเด็กให้ด้วย อ่ะคีบเลยครับ เอาวางอาจารย์วางครับอาจารย์วาง คีบเลยครับ เอาแค่ที่กินหมดนะครับ โอเคพอเอานมราดไหมครับ เอา
ไม่ต้องครับ
ไม่ราดเหรอครับป่ะ เอาไข่ดาวไหม ไข่ดาวไหมครับให้พ่อตักให้ เอาไข่ดาวไหมครับ
เที่ยวครับ
ป่านั่งที่เก้าอี้เลยครับ
จะทำกิน
อือหือ อืมขอบคุณครับพี่เค้กเดี๋ยวชานทานเผื่อนะ พี่เค้กมาเที่ยวได้นะที่พักราคาไม่แพงเลย เป็นไงบ้างครับรสชาติ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน มา อืม ดีไหมคะที่พักที่นี่ดีไหมคะ ดีเนาะมันเหมาะกับเด็กจริงๆอ่ะมันเหมาะกับครอบครัวมากเลยอ่ะแล้วสระน้ำที่เนี่ยมันดีข้อดีก็คือมันเป็นสระน้ำเกลือ รสชาติมีรสชาติไหม <laughs> ฉันได้กินน้ำเข้าไปปะ เป็นยังไงบ้าง
แบบเข้มมากเลยครับ
เค็มมากเลยใช่ไหมคือมันไม่เป็นคลอรีนเนาะมันก็แบบเวลาเล่นน้ำมันก็ไม่มีกลิ่นอ่ะ ก็มีบ่อทรายมีชิงช้าภายในห้องนอนนะถ้าเรามีเด็กมาพักอ่ะเขาก็จะมีเตียงของเด็กเพิ่มให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยเสริมเตียงให้สำเร็จเลย เนี่ยประทับใจมากชุดจานชาม คือไปพักที่ไหนก็ยังไม่เจอแบบเนี้ย มีแบบของเด็กให้แถมแบบ มีเก้าอี้เด็กมีอะไรของเด็กให้อ่ะเนาะ เหมาะกับเด็กมากค่ะที่พักมันไม่อยู่ติดทะเลนะแต่ไปทะเลก็จากนี้ก็ประมาณ สิบ15 นาทีถึง โอเคนั้นขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมอะไรครับ
ไม่รู้ ครับ
อย่าลืมกดติดตาม
น้องชนี่ channel เลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย